ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ รีบเปลี่ยนสไลด์ดีกว่านะใหญ่ไปหน่อยหน้าตาผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน SolidWorks Innovation เอ่อ สองพันยี่สิบหก อีกครั้งนะครับ Let's Amaze Together นะครับนะฮะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก คือถ้าใครรู้จักผมก็จะรู้ว่า อันนี้ก็เป็นรอบเป็น สิบ ปีแล้วที่ผมไม่ได้ขึ้นเวทีนะฮะ ก็เป็นคราวนี้ก็มาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้รับหน้าที่มอบหมายว่าให้มานำทีมของ AppliCAD นะครับนะ Long term relationship Long term relationship AppliCAD with SolidWorks ไอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคือคือเหมาะเหมาะมาก เพราะว่าคงไม่มีใครอธิบายเรื่อง long term relationship ได้ดีเท่าผมนะครับ คือผมเองเนี่ยจริง ๆ แล้วย้อนกลับไปเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วนะก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเองก็ก็ยังทำงานอยู่ฮะแรกๆเป็นเป็น engineer ใหม่เออเป็นเป็นเด็กจบใหม่นะครับนะแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งก็คือคือคุณประภาสที่เป็นคนที่ก่อตั้งบริษัท AppliCAD นี่แหละนะครับ แล้วด้วยเราเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องของงาน แคด แคม อยู่นะครับ ตอนนั้นคำว่า แคด แคม เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ใหม่มากบ้านเรานะครับหนึ่ง station ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากจะใช้นะครับ เฉพาะคอมพิวเตอร์ล้านบวกบวกนะฮะล้านเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าสเปคเหมือนกับคอมทุกวันนี้แต่ว่าเป็น workstation นะครับแล้วก็บวกกับซอฟต์แวร์อีก let's say ว่าประมาณก็ล้านบวกบวกเหมือนกัน ถ้าจะใช้งานสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องมีสักสองสามล้านนะฮะต่อต่อหนึ่ง design station ที่เป็น ทรี ดี design นะครับนะแต่ว่าวันดีคืนดีผมก็ได้ไปเจอนะครับคนรู้จักที่เขามาแนะนำว่า เฮ้ย คุณประกิตดู Product ตัวนี้ดูซอฟต์แวร์ตัวนี้สิ พอผมดูครับผมก็ get เลย This is a future เลยนะ ซอฟต์แวร์ SolidWorks เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยนะฮะตอนนั้นที่ที่เราเห็นแล้วจริงๆเขาเขาเกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ไอ้ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เห็นก็คือเป็นเวอร์ชันที่เห็นละมาสองปีแล้วนะแต่ยังไม่เข้าไทยนะครับนะพอเราไปเห็นปั๊บเนี่ยเราก็ วิ่งมาบอกเลยเฮ้ยพี่ชิมเพื่อนเพื่อนผมว่าคุณประภาเขาชื่อพี่ชิม ชิม เจ๋งว่ะ เรามาทำกันเถอะ อ่ะลุยกันเลย นะฮะก็เลยจับมาพยายามติดต่อ SolidWorks จนได้แล้วก็ได้เริ่มที่จะ นำเสนอ SolidWorks เวอร์ชันแรกในประเทศไทยในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่รู้ไหมฮะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นี่คือปีอะไร นะฮะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นี่คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ นะเป็นดีเดย์ของปีของวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองถ้าใครรู้ก็จำได้นะฮะ ก็เราก็เริ่มต้นธุรกิจนะฮะด้วยความลำบากทันทีนะครับบรรทัดแรกเจอเลยนะฮะ นะมาพร้อมวิกฤตตอนนั้นเองก็ โอ้โหเรื่องเศรษฐกิจก็ไม่ต้องพูดถึงบวกกับ SolidWorks ที่ เชื่อไหมฮะ วันนี้ซอฟต์แวร์ดีๆเงี้ยรู้จักกันทั่วประเทศวันนั้นเนี่ยนะครับเคาะประตูบ้านทุกประตูบ้านเลยฮะ นำเสนอ SolidWorks คำถามแรก อะไร พี่เอาอะไรมาเสนอผม นะฮะมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ก็โอเคฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่า หลังจากที่เราเอาเอาเข้ามาพับเนี่ยนะฮะก็ปีสองปีแรกอ่ะเป็นซอฟต์แวร์ต่ำสิบอยู่แล้วนะครับขายได้ปีหนึ่งไม่ถึงสิบ license นะครับ นะเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยซอฟต์แวร์เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าวะเราก็บอกเฮ้ยดีแต่มันต้องอาศัยเวลา พี่ชิมก็บอกว่าเฮ้ยแต่กูติดแม่กูหลายล้านมากนะเว้ยเฮ้ยเออผมก็บอกเฮ้ยกัดฟันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักสักวันมันจะโชว์ศักยภาพมันออกมานะครับซึ่ง จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยนะครับนะฮะทุกคนต้องบอกเลยว่า no doubt นะครับไม่มีข้อกังขาอีกแล้วนะครับ SolidWorks ก็ถือว่าเป็นเป็น ซอฟต์แวร์หนึ่งที่เป็นซอฟต์แวร์พื้นฐานในการที่เราจะใช้งานนะครับในอุตสาหกรรมนะตั้งแต่ปลายน้ำต้นน้ำยันปลายน้ำได้เลยนะครับก็ ระหว่างทางที่ผ่านมาเราก็มีการพัฒนานะครับความสัมพันธ์จาก จาก คุณลูกค้านะฮะตอนนี้เราเราผมจะไม่เรียกว่าลูกค้าแล้วนะฮะเราในห้องนี้เราเรียกว่า partner แล้ว นะครับเรา work กันมาเนี่ยนะครับ long long term นานมากนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับนะเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วยังไงครับอันนี้ก็จะลากยาวมาถึงเนี่ย beginning of the age of disruption ไอ้นี่ก็ต้อง เอ่อ เท้าความกันนิดนึงนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมก็อยากจะสื่อสารนะครับก่อนจะคุยเรื่องนี้ผมผมผมขอแสดงความยินดีก่อน นะครับ เอ่อถ้าใครชอบเก็บสะสมทองนะฮะ ก่อนขึ้นเวทีผมเช็คแล้ว หกหมื่นเจ็ดพัน เรียบร้อย นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครยังไม่มีใจร่มๆไว้ฮะนั่งทับมือไว้ นะครับแต่สิ่งนี้กำลังจะบอกอะไรฮะ ทองบาทละ หกหมื่นเจ็ดพัน ผมก็ขนลุกเหมือนกัน ขนลุกเพราะผมก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> นะฮะบาทละ หกหมื่นเจ็ดพัน มันแสดงถึงอะไร เยอะเท้าความไปคือผมเป็นคนชอบศึกษาประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับเท้าความไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับพอเราบอกว่าเฮ้ยปีช่วงปีเนี่ยสองสามปีเนี่ยโอ้โหทองขึ้นเร็วมากเลย พอย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะฮะ ช่วงก่อนหน้าปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์สักประมาณ สองสาม ปีนะครับตอนนั้นทองอันนี้เป็นเงิน ยู เอส นะฮะหนึ่งทรอยออนเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์แหละ นะครับสักปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด อะไรประมาณเนี้ย ประมาณปีเอ่อประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ นะฮะจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ไปจนกระทั่งถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ประมาณ สองสาม ปีเนี่ยนะ ทองไปจบที่ หกร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ห้าเท่าครับภายใน สองสาม ปีเอง ห้าเท่า นะฮะพอมาดูตัวเลขนี้ผมก็จะบอกว่าเออเฮ้ยวันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะถ้าเราไปดูกราฟแล้วถ้าใครวันนี้เสร็จแล้วจบสัมมนาลองไปดูกราฟจะรู้เลยว่าโอ้โหตอนนั้นพุ่งอย่างนี้เลย ทองฮะหนึ่งเก้าจนกระทั่งหนึ่งเก้ามันจะไปสู่ที่ประมาณสักหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับแต่รู้ไหมฮะหนึ่งเก้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเกิดอะไรขึ้น วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลกนะครับ นะฮะหนึ่งเก้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หลายๆประเทศที่กู้เงินกู้มาแล้วก็ใช้จ่ายไม่มีปัญญาใช้เงิน สหรัฐอเมริกา เกิดเงินเฟ้อรุนแรงมากนะครับเงินเฟ้อรุนแรงมากนะครับเศรษฐกิจชะงักทั่วโลก รุนแรงระดับไหนฮะ รุนแรงระดับเฟดยุคนั้นนะฮะนะเฟดก็คือธนาคารกลางของสหรัฐ ต้องขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเบรกเงินเฟ้อ นะครับแล้วตอนนั้นเขาสำเร็จ นะครับต้องขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเบรกเงินเฟ้อ นะครับ นะและตอนนี้ feeling เนี่ยตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันถ้าเกิดว่าใครศึกษานะหรือใครฟังข่าวเยอะๆเนี่ย มันกลิ่นมันก็จะคล้ายๆกันละ นะครับก็มีการลักลั่นเรื่องของเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นต่างๆขึ้นมานะครับแต่เงื่อนไขของปีนี้กับปีนั้นมันต่างกัน นะครับปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ย อเมริกาเนี่ยนะฮะเขาหนี้เขายังไม่เท่าไหร่ นะครับเขาขึ้นดอกเบี้ยมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราวเนี่ยเขาก็ยังพอรับได้เพื่อที่จะแบบ settle ไอ้ตัวเงินเฟ้อ นะครับ นะแต่ปีนี้นะฮะดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยสามสิบเจ็ด trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มากที่สุดในโลกแล้วนะฮะ คือถ้าขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยนิดเดียวเลยนะฮะ เจ๊กอักเลย นะครับดอกเบี้ยท่วมประเทศแน่นอน นะฮะ นี่คือกำลังจะสอนถึงอะไรฮะว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะมาถึงจุดที่มันไม่มีอะไรสิ้นสุดอยู่แล้วผมมองดูว่าปีนั้นก็ก็หนักหนักกว่านี้ด้วยในในมุมของเขานะฮะแต่ปีนี้ก็หนักหนักไหมก็หนัก นะครับแล้วก็ที่หนักกว่าก็คือว่า ผมไม่เคยเห็นยุคไหนที่มันเกิด disruption เท่ากับยุคนี้หนึ่ง นะครับ disrupt ทุกเรื่องฮะเทคโนโลยี เอ ไอ นู่นนี่นั่นนะครับนะผ่านมาครับปี สองพันสิบเก้า เจอโควิดเฮ้ยเข้ามาผ่านเข้าโควิดอ้าวไม่ต้องทำอะไรกันละนอนอยู่บ้านกันนั่งจ้องหน้าแฟนสองคนไม่รู้ทำอะไรนะฮะระบบเศรษฐกิจชะงักหมดผ่านผ่านโควิดมาปั๊บก็นึกว่าจะโอเค hot war มาอีกเริ่มโจมตีเรื่องสงสงครามเริ่มนะครับตอนแรกๆก็ผมก็ว่าเออมันก็ไม่มีอะไรเนาะคือสงครามมาก็ก็เดี๋ยวรบกันเดี๋ยวก็เลิกแต่พอเนี่ยผ่านมาสามปีไม่เลิกไม่ว่าฮะขยายผลด้วยไปตะวันออกกลางไปล่าสุดก็มาสะกิดแถวบ้านข้างบ้านเราก็มีนะฮะนะฮะมันเหมือนกับว่าจริงๆตอนนี้ก็คือ บางค่ายที่ผมที่ผมลองไปฟังบทวิเคราะห์นะเขาเขาจะบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นยุค perma crisis นะครับ perma ที่มันย่อมาจากคำว่า permanence crisis ที่แปลว่าวิกฤตนะครับเหมือนกับว่าวิกฤตจะอยู่กับเราแบบ permanence ก็คืออยู่แบบถาวรนะครับคือคนยุคเราเนี่ยอาจจะต้องมานั่งฝึกที่จะอยู่กับวิกฤตจนเป็นเรื่องปกติเป็น new normal ของเรานะครับเพราะว่าอะไรฮะดูทรงแล้วก็คือสงครามนะอย่างที่บอกตะกี้สงคราม hot war มีไม่พอสงครามการค้านะฮะสงครามเทคโนโลยีสงสงครามแร่หายากคือมันเหมือนจะเป็น cycle ที่จะต้องถูกถูกเขาเรียกว่ามีการขย่มกันละนะครับคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็พยายามที่จะรักษา status ของตัวเองอยู่คนที่เป็นเบอร์สองเราก็รู้สึกว่าโดนกดขี่มานานก็จะยอมไม่ได้แล้วก็พยายามที่จะมาคานมางัดเพื่อที่จะสร้างดุลอำนาจใหม่นะครับมันก็จะเกิดลักษณะของของสถานการณ์แบบนี้ซึ่งแน่นอนฮะมันมันก็มากระทบกับเราเพราะว่าอะไรฮะจริงๆเราอ่ะเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นประเทศเล็กๆนะฮะนะครับหลายๆท่านเขาบอกเหมือนเหมือนแซนด์วิชอยู่ตรงกลางฮะโดนบี้ฮะโดนบี้ด้วยขนมปังสองข้างนะครับแต่ผมก็แต่ผมยังยังคิดอยู่ในอีกด้านหนึ่งนะครับธุรกิจมีมีโอกาสถ้าเราจะเป็นแซนด์วิชนะฮะผมว่าทุกท่านคงไม่มีใครไม่ไม่เคยกินแซนด์วิชนะเวลาเรากินแซนด์วิชมันอร่อยที่ไหนฮะมันอร่อยตรงกลางนะฮะมันอร่อยที่ไส้นะใช่ไหมฮะผมว่าเราเองเนี่ยนะครับไม่ว่าตั้งแต่ระดับรัฐบาลเลยจนกระทั่งถึงระดับเราทุกผู้เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับถ้าเรา balance ตัวเองได้นะหาจุดที่อยู่ของตัวเองให้ถูกเนี่ยนะครับผมว่าเราใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้จริงๆแล้วเอาจริงเป็นประสบการณ์ตรงเพราะว่าผมก็ไปเจอกับลูกค้าบางท่านมานะครับเขาบอกเขาคือคือเขาบอกเลยอยู่ดีเขาเขาเขาเข้าไปอยู่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะโครงการของ China Plus One เขาบอกเขาเข้าไปอยู่โครงการนี้โดยไม่รู้ตัว China Plus One ก็คือเป็นอะไรฮะเป็นเป็นโครงการที่ทางทางจีนเขาพยายามที่จะย้ายฐานผลิตที่อยู่นอกจีนเพื่อที่จะ supply ของให้ไปให้กับทางยุโรปนะคือเขาบอกที่เข้าไปเขาไม่รู้เรื่องหรอกวันดีคืนดีเขาก็ทำงานเขาก็มีต่างชาติมานะจีนเข้ามาบอกว่าเฮ้ยร่วมมือเขาไหมเขามีลูกค้าด้วยแล้วเขามีเทคโนโลยีเรามาลงหุ้นกันเปิดบริษัทแล้วก็ผลิตของส่งขายยุโรปอย่างนี้เป็นต้นนะไปมาเขาก็เขาก็มีทางออกของเขาแล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าผมว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกฮะถ้าเราทำตัวเป็นไส้แซนด์วิชที่ที่มีคุณภาพนะครับนะก็น่าจะสามารถที่จะผ่านวิกฤตหนึ่งนี้ไปได้อย่างไม่ยากนักนะครับนะแต่อย่างที่บอกฮะโลกของเราที่เราเคยรู้จักกำลังเปลี่ยนไปปัญหาก็คือเราเองเนี่ยต้องเตรียมตัวนะครับวิกฤตที่เข้ามาเนี่ยนะครับไม่ใช่เราเข้ามาปั๊บแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยโอเคเราจะหา position ดีๆให้เรายืนอยู่แล้วเราเราก็สามารถที่จะรอดไปได้จริงๆก็ไม่ใช่นะครับเราจะเราต้องมีมีกระบวนการที่จะต้องเตรียมตัวนะครับอย่าง AppliCAD เองเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะนำเสนอเหมือนกันว่าเราก็มีหลายๆส่วนที่เราก็เริ่มที่จะ movement แล้วที่จะต้องเตรียมการนะครับนะอันนึงที่ก็อยากจะนำเสนอเพราะว่าเป็นเหตุผลที่ทุกท่านก็มาวันนี้กันมาก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเนี่ยที่ดีเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะช่วยเราได้นะในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับถึงแม้จะช่วยไม่ได้อย่างน้อยสุดก็ทำให้เราช่วยเราเท่าเทียมกันได้ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเทคโนโลยีอย่างเงี้ยถ้าให้เปรียบเทียบอะถ้าในสงครามเนี่ยผมก็ถือว่ามันเหมือนกับขีปนาวุธนะฮะก็หมายถึงว่าวันนี้ทำงานเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นการออกสงครามอยู่ในธุรกิจก็ต้องเป็นการออกสงครามถ้าเราทำธุรกิจโดยที่เราไม่ใช้เทคโนโลยีอะไรเลยเนี่ยนะครับลองคิดดูฮะว่าแต้มต่อของเราจะอยู่ตรงไหนนะครับแต้มต่อของเราจะอยู่ตรงไหนนะครับ เอ ไอ อ่ะตอนที่เขาทำ เอ ไอ ขึ้นมาใหม่ๆนะฮะตัว ChatGPT อะไรก็แล้วแต่ออกมาปั๊บผมเอามาใช้ผมก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งมากเลยสบายแล้วผมสบายแล้วแต่ก่อนผมจะคิดสักเรื่องนึงเนี่ยโหผมบางทีหัวแตกเลยคิดกันสองสามอาทิตย์เดี๋ยวนี้ถามมันคำเดียวนะฝึกพร้อมเก่งๆถามมันเก่งๆเนี่ยว่าประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะผมได้ตารางที่เอามาเปรียบเทียบค่ามูลค่าทางธุรกิจอะไรผมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วสบายแล้วถึงจุดหนึ่งอ้าวชิปเป่งไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะบริษัทคู่แข่งผมก็มีฮะบริษัทบริษัทนู้นก็มีบริษัทเขาทำมาให้กับคนทั่วโลกใช้ ปัญหาอยู่ไหนฮะ ปัญหาก็เลยไปอยู่ตกตกกับบริษัทที่ไม่ยอมเอามาใช้ต่างหากไอ้นี่ก็เลยเป็นประเด็นนะครับ แล้วยังไงอะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าบอกเราบอกว่าเรามีขีปนาวุธ ประเทศอื่น บริษัทอื่นก็มีขีปนาวุธเหมือนกันแล้วอย่างนี้นะครับนะผมเองก็เลยเรียกอ่าเรียกเอ่อ อาร์ แอนด์ ดี โอเค มาคุยกันหน่อยสิฮะคือตอนเนี้ยผมเองอ่ะก็อยากจะใช้ เอ ไอ เยอะขึ้น ใช่ไหมฮะ แต่ว่าพนักงานผมประมาณ สามร้อย คนอ่ะ ผมไป subscribe เอ ไอ ให้ทุกคนใช้อ่ะ ผมเจ๊งเลย สามร้อยคูณคูณเจ็ดร้อยนะค่า subscribe ต่อเดือน บวกลบกบหนี้ก็ประมาณปีนึงสองสามล้านบาทนะครับนะผมเจ๊งเลย ผมก็บอกเฮ้ย อาร์ แอนด์ ดี ผมอยากจะติดขีปนาวุธไม่ใช่เฉพาะให้บริษัท ผมอยากจะติดให้ทุกคนเลย เอาไงดี ได้ไหมนะเขาก็กลับไปนู่นนี่เขาอ่ะพี่มานำเสนอแล้วนะครับ Chat จี พี ที แอล แอล เอ็ม เราคงไม่ทำเสียเวลาฮะ คุณทำยังไงคุณก็แข่งเขาสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาโหเงินทุนเงินเขามหาศาลแล้วก็นักพัฒนาเขาเยอะมากนะครับ เราควรจะเป็นเราควรจะ position ตัวเองยังไงดีเอาคุณไปทำ layer สองมา layer สองก็หมายถึงไป develop top up มันขึ้นมา จาก แอล แอล เอ็ม เดิมเนี่ยนะครับนะที่มันเป็น general นะครับ มันจะพูดเรื่องทั่วๆไปได้ ผมบอกว่าเฮ้ยผมเองมีพนักงาน สามร้อย คน แต่ทั้ง สามร้อย คนไม่ได้ทำฟังก์ชันเดียวนะ เราจะมี เอช อาร์ เราจะมีเอ่อ customer service เราก็จะมีเซลล์ลองไปดูซิว่าเราอยากจะได้เอา เอ ไอ เนี่ยที่มีฟังก์ชันเฉพาะทางเอามาเป็นพนักงานในแต่ละแผนกเพิ่มเติมเข้าไป ติดเทอร์โบเขาเข้าไปได้ครับออกมานะนี่เราก็ทำมาประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเอ่อ deploy ลงไป ตอนนี้พนักงานผมทุกคนมี เอ ไอ ใช้หมดแล้วนะครับ เราเราไม่ได้ใช้ subscribe แบบตรงนะฮะ แต่เราเราใช้ เอ พี ไอ เข้ามานะครับ แล้วก็แชร์ค่าใช้จ่ายกัน cost ลดลงไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมบอกได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปถามถามเรื่องนี้ให้กับทางทางบูธเราน่าจะมีบูธอยู่ข้างนอก แล้วนอกจากนั้นก็คือเราก็พัฒนา agent นะครับ พัฒนา agent ก็คือเอา เอ ไอ เนี่ยครับใส่ฟังก์ชันเฉพาะทางให้มันทำงานแบบอัตโนมัติเพื่อที่จะทำอะไรฮะ โอเคเฮ้ย เอช อาร์ คุณมีเรื่องอะไรที่จะต้องทำสื่อสารกับองค์กรไหม บัญชีคุณจะต้องทำ report อะไรที่ใช้เวลานานรวบรวมช้า หรือ ซี อาร์ เอ็ม คุณจะวิเคราะห์ธุรกิจนะฮะลูกค้าตอนนี้มีอยู่ที่ชลบุรีกี่เจ้า แล้วแต่ละเจ้ามีไซส์ขนาดไหนพื้นที่อยู่ไหนคุณคุณมีข้อมูลพวกนี้คุณยัดใส่เข้าไปใน เอ ไอ ได้ไหมนะครับ ได้ ตอนนี้เราก็ได้มีโปรเจกต์แล้วชื่อแอป เอ ไอ นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่อันนี้ที่พูดมาจะเป็น internal ทั้งหมดเป็น เอ ไอ ที่หน้าตาจะคล้ายๆอย่างนี้นะ จริงๆก็หน้าตาก็จะคล้ายๆนี่แหละ ที่เขาทำขึ้นมานะครับ เรายังไม่พัฒนาตัวแชทบอทที่จะเอาไว้ตอบคำถามลูกค้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรา deploy ไปแล้วกับ Product เราตัวหนึ่งที่ชื่อ G-Star นะครับ ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะตอบคำถามลูกค้าใน Product Product ตัวนี้เนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ ตลอดเวลานะครับ ล่าสุดผลลัพธ์ออกมาก็คือผล survey ก็คือตอบตรงคำถาม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลูกค้าพึงพอใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในคำตอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเราเริ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็อนาคตเราเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็คงจะนำเสนอให้กับนะฮะหน่วยงานไหนหรือหรือบริษัทใดที่ต้องการนะครับ ที่สามารถที่จะเอาตัวนี้ไป deploy เนี่ยนะเราก็สามารถที่จะไปนำเสนอต่อได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของอันนี้ก็ยังเป็น เอ ไอ อยู่นะครับ แต่ว่าเราเอามาบวกกับ Machine Learning อ่า Machine Vision ด้วยนะครับ เป็น Machine Learning ที่บวกกับ Machine Vision นะครับนะฮะเราพัฒนาตัวเอ่อ Machine Vision พวกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเช็ค defect ของชิ้นงานนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะก็เป็นเทคโนโลยีของ เอ ไอ เหมือนกัน ก็โปรเจกต์นี้เราชื่อ Kobo นะครับ ก็มีมีบูธอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะครับนะและอีกอันหนึ่งเลยก็คืออันนี้เป็นเป็นโครงการที่เราทำขึ้นมาเพื่อ support นะลูกค้านะครับนะโครงการนี้ชื่อว่า Human Plus นะครับเป็นโครงการที่ตอนนี้ประสบการณ์ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราบอกได้เลยว่าลูกค้าเอาเทคโนโลยีเราไปใช้happy ไหม happy นะครับแต่ยังติดปัญหาเรื่องที่ว่าเวลาจะ adoption หมายถึงว่าจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทันทีเนี่ยมันยังต้องอาศัยเวลาอาศัยการ training ที่ซับซ้อนนะครับแล้วก็การประกบติดที่ต้องต้องการเวลาพอสมควร เราก็เลยมีโครงการที่ชื่อว่า Human Plus นะฮะก็คือเป็นการนำเอานะบุคคลที่มีพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมเนี่ยแหละครับนะจับมา training เข้ามาอบรมในบริษัทเรานะครับใน Product แทบทุกตัวเลยที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยนะฮะที่ซื้อไปแล้วโดยเฉพาะหลังๆเนี่ย Product ของเราหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีมูลค่าสูงมากนะครับมูลค่าสูงมันหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยต้องการ return แบบเร็วๆ คือเฮ้ยไม่ใช่จ่ายไปสิบยี่สิบล้าน แล้วก็โอ้โหต้องมานั่งรอคน training อีกครึ่งปีปีหนึ่งถึงจะได้ผลงานมันรอไม่ไหวนะครับเราก็หลาย ๆ โปรเจกต์ของเราก็ provide พร้อมกับคนเลยนะครับคุณก็มาใช้บริการ Human Plus ของเรานะครับแล้วก็เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้ทันทีเลยนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยลูกค้าของเราบางเจ้าเนี่ยนะฮะมาถามแล้วว่าไอ้ Human Plus เนี่ยส่งไป South Africa ได้ไหมนะส่งไปต่างประเทศได้ไหม เพราะว่าเขาเป็นโรงงานข้ามชาติมาด้วย แล้วเขาประสบความสำเร็จกับโครงการนี้ แล้วก็เขาก็อยากจะได้คนเนี่ยเข้าไป operate ทันทีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งซึ่งก็มีบูธอยู่เหมือนกันนะครับนะลองไปใครใครสนใจไปสอบถามกันได้นะครับ นะก็ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำมาจาก mission ของเราเนี่ยแหละครับนะก็คือ mission ของ AppliCAD ซึ่งทางคุณภาพแกแกคิดเอาไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะก็คือเรามุ่งเน้นที่จะสร้างคนนะครับ เพื่อที่จะสร้างเอาเครื่องมือเนี่ยนะครับ ไปสร้างธุรกิจต่อยอดธุรกิจนะครับ ให้เจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นไปได้นะครับนะ ก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์เลยก็คือตัว เอ ไอ ซี นะครับนะอันนี้ก็เป็น Innovation Center ของเรานะครับ ซึ่งเปิดมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว ใครยังไม่เคยเข้าไปเนี่ยนะครับ เรียนเชิญนะฮะติดต่อทางเซลล์เจ้าหน้าที่ Technical Support เราก็ได้ เฮ้ย ผมอยากจะเข้าไปดู ในศูนย์ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้ง ทรี ดี Printer ครบทุกเทคโนโลยี นะครับ ครบทุกเทคโนโลยี แล้วก็จะมีเรื่องของ ไซส์นะครับ ตัวสแกนเนอร์นะครับ ที่เป็นเครื่องมือวัดนะฮะมี Jaga Robot นะครับ ท่านใดที่มีเคสนะครับ หรืออยากจะทดลองหรืออยากจะทดสอบนะครับ เรียนเชิญได้ที่ที่ Innovation Center ของเรานะครับ อยู่บนถนนสรรพวุธตรงนี้แค่นี้นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็อยากจะตอกย้ำนะครับว่าจริง ๆ แล้วเรากันมาถึงกันวันนี้เนี่ยนะครับ AppliCAD จะเป็น True Partner ของทุกท่านนะครับ แล้วก็ พานะครับทุกๆธุรกิจนะครับนะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน เราเองหลังจากเข้าตลาดมาเราก็แข็งแรงพอสมควร เรามีโปรเจกต์ต่างๆที่นำเสนอมาเนี่ยนะ ยังไม่จบนะฮะเรายังเรายังมี aim ที่เราจะนะพัฒนาสิ่งอื่นๆ ต่อเนื่องไป เพราะว่าโลกมันไม่หยุดฮะ โลกผมว่า develop กันแบบขยันกันมากเลยนะครับ ตอนแรก เอ ไอ ทำขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็เวอร์ชันใหม่เดี๋ยวเวอร์ชันอัพกันไม่ทันนะครับอย่าว่าแต่คิดแข่งเลยฮะใช้ยังไม่ทันเลย เราเองก็ต้องพยายามที่จะทำให้ทำตัวให้ ให้ เป็น expert นะครับเพื่อที่จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปด้วยกันประสบความสำเร็จด้วยกันบนเทคโนโลยีนี้ จากนี้ก็เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้กับทาง SolidWorks นะครับว่าเขามีวันนี้มันมี What's New อะไรต่างๆขึ้นมาที่น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวจะมีทางทางคนของ SolidWorks มาแชร์ให้ฟัง นะฮะตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และกราบขอบคุณแล้วก็สวัสดีตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ